สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเทคนิคการทำเว็บไซต์อย่างไรนะครับให้สวยงามน่าสนใจนะครับ โดยผมจะมาเปลี่ยนจากหัวเว็บนะครับเดิมเราจะเป็นภาพนิ่งแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นแบนเนอร์นะครับและก็จะเปลี่ยนเป็นนะครับภาพเคลื่อนไหวแล้วก็เปลี่ยนภาพได้ด้วยนะครับเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาดูไอเดียในการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเราจะต้องไปออกแบบก่อนนะครับผมจะใช้ Canva นะครับในการออกแบบภาพนะครับก็เปิด Canva ขึ้นมานะครับ เข้าไปที่นะครับ canva.com นะครับ จากนั้นนะครับให้ไปที่นะครับสร้างงานออกแบบแล้วก็กำหนดขนาดเองนะครับคลิกลงไป แล้วก็ใช้ความกว้างนะครับ1280นะครับ แล้วก็ความสูงนะครับกำหนดอยู่ที่400นะครับ1280 คูณ 400 พิกเซลนะครับแล้วก็คลิกสร้างงานออกแบบใหม่เลยครับ จากนั้นนะครับก็ทำการออกแบบนะครับโดยนะครับแนวคิดก็คือนะครับผมจะดูว่านะครับในเว็บไซต์เนี่ยนะครับมีรายวิชาอะไรบ้างนะครับที่เราสอนนะครับจากนั้นเราก็ไปออกแบบนะครับเป็นแบนเนอร์ของแต่ละรายวิชาแล้วก็ให้มันทำการหมุนวนนะครับเป็นหมุนวนภาพนะครับเป็นภาพหมุนนะพูดง่ายๆเป็นภาพหมุนนะครับโดยเอาแต่ละรายวิชานี้มาสร้างเป็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราได้ขนาดนี้นะครับ1280 คูณ 400เราก็ไปทำการออกแบบพื้นหลังใส่ข้อความใส่รูปภาพเข้าไปนะครับซึ่งผมได้ทำการออกแบบไว้แล้วนะครับโอเคนะครับจะให้ดูตัวอย่างนะครับผมก็กลับมาที่ไฟล์งานออกแบบ เนี่ยนะครับตัวอย่างที่ผมออกแบบไว้นะครับ อย่างเช่นนะครับวิชาเทคโนโลยีม.4 นะครับก็มีภาพเคลื่อนไหววิ่งว่างเข้าไปนะครับการออกแบบกราฟิกม.3 วูบวาบแบบนี้นะครับการ์ตูนแอนิเมชันมีภาพการ์ตูนนะฮะเทคโนโลยีม.5 อย่างเงี้ยนะครับ เทคโนโลยีม.6 อย่างเงี้ยนะครับเรามีกี่วิชาเราก็ไปออกแบบแบบนี้ขึ้นมานะครับ พอเราทำแบบนี้เสร็จนะครับเราก็ทำการส่งออกเป็นรูปภาพนะครับผมก็จะมาที่ดาวน์โหลดครับ จากนั้นนะครับก็เปลี่ยนนะครับจากวิดีโอนะครับประเภทไฟล์แล้วผมก็จะเลือกเป็น GIF นะครับ GIF นะครับเพราะว่ามันเป็นภาพ GIF แบบเคลื่อนไหวนะครับ เสร็จแล้วนะครับเลือกหน้านะครับผมจะทำการโหลดทีละหน้านะครับไปที่หน้าหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็กดเสร็จนะครับแล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นเราก็รอข้างล่างนี้นะครับให้มัน โหลดให้เราให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ จากนั้นก็นะครับตั้งชื่อไฟล์นะครับ ผมจะใส่หมายเลข1ลงไปนะครับ ให้ชื่อไฟล์1นะครับ .gif นะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ เปลี่ยนเป็น GIF นะครับ แล้วก็จะมาเลือกหน้าที่ 2 เสร็จแล้วนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็จะตั้งชื่อว่า 2 กด save นะครับ กดปิดนะครับ ดาวน์โหลด เปลี่ยนเป็น GIF นะครับ แล้วก็จะเลือกนะครับหน้าที่ 3 นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ผมจะทำการเลือกทีละไฟล์นะครับ ทีละหน้านะครับ สำหรับไฟล์ GIF นะครับ จากนั้นจะตั้งชื่อหมายเลข 3 นะครับ กด save ปิดนะครับ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ เปลี่ยนเป็น GIF แล้วก็ไปเลือกหน้าที่ 4 เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ หมายเลข 4 กด save ครับ กดปิดนะครับ แล้วก็ภาพสุดท้ายนะครับ ผมก็จะไปเลือกหน้าที่ 5 เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดครับ บางคนอาจจะสงสัยว่านะครับทำไมไม่โหลดครั้งเดียว แล้วก็เป็นไฟล์ WinZip WinRAR นะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับ เอาทีละไฟล์ผมลืมหรือเปล่าเนี่ยครับ โทษทีนะ ดาวน์โหลดลืมเปลี่ยนเป็นไฟล์ GIF เห็นไหมครับแล้วก็ภาพที่ 5 นะครับ กดเสร็จแล้วนะครับ ดาวน์โหลดครับ คือเราไม่สามารถที่จะโหลดแบบไฟล์บีบอัด แล้วก็เป็น GIF นะครับ ทุกไฟล์ได้นะครับ ต้องใช้วิธีโหลดทีละไฟล์แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น JPEG หรือ JPG บีบอัดได้นะครับ บีบอัดได้เลยนะครับ แต่มันจะไม่ได้ภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับ พอดีผมต้องการให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ผมก็เลยทำทีละไฟล์แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ได้ครบ 5 ภาพตามตัวอย่างที่ต้องการแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาจัดการที่เว็บไซต์นี้นะครับ ปกติแล้วเว็บไซต์นี้นะครับ เราก็จะตัวนี้จะเป็นแบนเนอร์นะครับ แบนเนอร์หรือประเภทส่วนหัวนะครับ ในที่นี้ผมจะต้องลบออกไปเลยครับ คือไม่ใช้ส่วนหัวตัวนี้นะครับ ผมจะลบออกเลยนะครับ โดยการคลิกไปที่ลบส่วนหัวเลยครับ พอลบส่วนหัวก็จะไม่มีหัวแล้วครับทีนี้นะฮะ แต่ผมจะใช้วิธีการนะครับแทรกนะครับ มาที่เมนูแทรกนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่นะครับภาพหมุนตรงนี้นะครับ คลิกไปที่ภาพหมุนครับ จากนั้นกดบวก แล้วก็อัปโหลดรูปภาพนะครับ แล้วก็ไปเลือกภาพทั้ง 5 ภาพนี้นะครับ เป็นไฟล์ GIF ทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นกด Open นะครับ พอโหลดอัพโหลดภาพ GIF ขึ้นมาทั้ง 5 ภาพแบบนี้นะครับ ผมก็จะมาตรงนี้นะครับ รูปเฟืองคลิกครับ แล้วก็เริ่มต้นอัตโนมัติติ๊กลงไปนะครับ ความเร็วนะครับ ผมต้องการให้มันเล่นแอนิเมชันนานๆนิดนึงนะครับ ผมก็เปลี่ยนนะครับจากปานกลางนะครับ อาจจะเป็นช้านะครับ หรือช้ามากก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดแทรกครับ โอเคนะครับ แทรกภาพเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการขยายนะครับก็คือขยายภาพนะครับ ให้มาเต็มพื้นที่นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็นะครับปรับไซส์นะครับให้มันพอดีนะครับ ถ้ามันเกินนะครับมันจะเป็นการซูมนะครับ ถ้ามันย่อมันจะตัดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีจังหวะหนึ่งที่มันพอดีนะครับ อันนี้ผมออกแบบอยู่ที่นะครับ 1280 นะครับ 1280คูณ400 นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ พอทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้นะครับ ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราอาจจะสลับตำแหน่งกันระหว่างนะครับ ตัววิ่งนะครับ เพราะว่าเราต้องการเอาตัวนี้ไปแทนหัวเว็บนะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์จุดๆแนวตั้งนี้นะครับ เมาส์เราจะเป็นเครื่องหมาย ลูกศรสี่ทิศนะครับ กดเมาส์แช่ไว้ครับ แล้วก็ลากขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับลากขึ้นไปด้านบน พอเห็นขีดขึ้นด้านบนแบบนี้ก็ปล่อยเมาส์ครับ เนี่ยตัววิ่งก็จะมาอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะมาอยู่ข้างบนแทนนะฮะ พอทำแบบนี้เสร็จนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเผยแพร่ได้เลยครับ กดปุ่มเผยแพร่นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นเราก็ไปชมตัวอย่างเว็บไซต์เราเลยครับ คลิกดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ครับ มาดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ครับ จะขึ้นยังไงนะครับ พอเข้าเว็บไซต์ขึ้นมา เริ่มเลยนะครับนะครับ เทคโนโลยีม.4 นะครับ รอสักครู่เห็นไหมครับ ก็เปลี่ยนเป็นการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ มันก็จะเป็นภาพหมุนไปเรื่อยๆนะครับเทคโนโลยีม.6 นะฮะมันก็จะเป็นป้ายแบนเนอร์นะครับหมุนนะครับ แล้วก็มีแอนิเมชันนะครับ มีแอนิเมชันนะครับ ประกอบเว็บไซต์ของเราไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้เว็บไซต์ของเรามีความโดดเด่นนะครับ น่าสนใจนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปทำแบนเนอร์แล้วก็เป็นภาพนิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ เราก็ประยุกต์ใช้ภาพหมุนนี่แหละนะครับ มาสร้างเป็นหัวเว็บแทนแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำแอนิเมชันได้ด้วยนะครับ ใครเห็นเว็บไซต์เราก็จะว้าวเลยทีนี้นะครับ ว่าอ้าวสวยจังทำยังไงนะครับ ยังไงก็ไปลองใช้ไอเดียนี้นะครับ ในการทำหัวเว็บไซต์ของเราใหม่นะครับ เพื่อให้นะครับมีความโดดเด่นน่าสนใจนั่นเองนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ